มาค่ะทุกคน ขยับเข้ามาใกล้ๆ วันนี้มีเรื่องเมาส์มอยหอยสังข์ฉบับนางงามมาเสิร์ฟให้ถึงที่ บอกเลยว่างานนี้ต้องปูพรมแดงต้อนรับตัวแทนสาวไทยคนใหม่ล่าสุด ที่จะไปฟาดฟันบนเวทีระดับโลกอย่างวาเนสซ่า ณัฐชา เว้ง เจ้าของมงกุฎ Miss Intercontinental Thailand 2025 ที่โปรไฟล์คือจึ้งแบบตะโกน ไม่ใช่แค่สวย แต่สมองระดับวิศวะ ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิด ชีเป็นนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์วัย 22 ปี เรียนหนักขนาดนั้น เอาเวลาไหนมาสวยเป๊ะขนาดนี้ก่อน งงมากแม่ ลูกครึ่งไทยเยอรมันที่เครื่องหน้าคือฟ้าประทาน ดวงตาสีน้ำตาลอบอุ่นมองแล้วเคลิ้มเหมือนโดนสะกดจิต แถมพกทัศนคติเริดๆมาด้วยคติประจำใจ หลังพายุฝนย่อมมีสายรุ้งเสมอ แหม่คมกริบยิ่งกว่าส้นสูง ฟังแล้วมีกำลังใจสู้ชีวิตต่อเลยค่ะ เรื่องความสามารถนี่ต้องอวยยศให้นางนะ เพราะวาเนสซ่าไม่ได้มาเล่นๆ ชีเป็นสาวครบเครื่องต้มยำทำแกง จะให้มานั่งสวยๆ ดีดเปียโนโชว์ความ art ก็ทำได้ หรือจะให้เปลี่ยนโหมดเป็นสาวแกร่งใส่รองเท้าสเก็ตน้ำแข็งวาดลวดลายก็ไหว คือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆ นึกภาพตามนะ ดีดเปียโนเสร็จไปสเก็ตน้ำแข็งต่อ แล้วหันมา speak ไฟแลบได้ถึง 3 ภาษา ไทย อังกฤษ เยอรมัน คือถ้ากองประกวดเขาอยากได้ล่าม นางก็เป็นให้ได้ หรือถ้าเพื่อนสาวชาติไหนนินทา นางฟังออกหมดนะจ๊ะ อย่ามาเล่นกับระบบวิศวะ งานนี้เตรียมตัวโกอินเตอร์แบบ full option ไปเลย แล้วภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่งานไก่กานะคะคุณขา เพราะวาเนสซาต้องบินลัดฟ้าไปชิงมงถึงถิ่นอียิปต์ ดินแดนฟาโรห์และพีระมิด กำหนดการคือวันที่ 12 มกราคม 2569 นี้แล้ว ดีเดย์เช้าตรู่ 06.00 น ที่สุวรรณภูมิ ใครที่เป็นแฟนนางงามสายแข็งต้องตั้งนาฬิกาปลุกมารอส่งชีตั้งแต่ไก่ยังไม่ขัน เพื่อส่งพลังใจให้ชีไปสู้ศึก Miss Intercontinental 2025 เวทีที่ขึ้นชื่อลือชาว่าโหด หิน กินยากของจริง ไม่ได้มาเดินสวยๆ แล้วมงลงนะจ๊ะ เพราะเวทีนี้เขาคัดโหดเหมือนคัดหน่วยรบพิเศษ ต้องเป็นสุดยอดตัวแทนทวีปก่อน แล้วค่อยมาทุบกันเองเหลือแค่ 5 คนสุดท้าย เรียกว่าบีบหัวใจกองเชียร์ชนิดที่ต้องพกยาดมกันเป็นโหล แต่เดี๋ยวก่อน ประวัติศาสตร์ชาติไทยเราบนเวทีนี้ก็ไม่ธรรมดา เรียกว่าเป็นตัวแม่ของเวทีนี้เหมือนกัน เพราะเราฟาดมงใหญ่มาแล้วถึง 2 ครั้ง จำตำนานเฟิร์สหวังปี 2014 ได้ไหมคะ ชีสร้างตำนานบทใหม่แบบสับๆ คือไม่ได้ตำแหน่งควีนทวีปนะ แต่ความปังมันทะลุตาแตกจนกรรมการต้องดันเข้า top 5 แล้วชีก็ปาดมงเค้กจากฟิลิปปินส์ที่ได้ควีนทวีปไปกินแบบสวยๆ สะใจกองเชียร์ไทยกรี๊ดคอแตก หรือจะเป็นปีล่าสุดที่น้องนลินก็เพิ่งคว้ามงมาได้ คือเวทีนี้เขาไม่สนลูกใคร เขาดูที่หน้างาน วัดกันที่ศักยภาพล้วนๆ ซึ่งสาวไทยเราทำผลงานดีไม่แผ่วเลย ทั้งมงกุฎ ทั้งรองอันดับ 2 รองอันดับ 4 กวาดมาเรียบ งานนี้บอกเลยว่าวาเนสซ่าแบกความหวังของหมู่บ้านมาเต็มบ่า เตรียมตัวไปโชนแสงให้โลกรู้ว่า สาววิศวะไทยก็เปรี้ยวเข็ดฟันไม่แพ้ชาติใดในโลก แม่แม่กระเทยไทยเตรียมชุด เตรียมกลอง เตรียมเสียงเชียร์ไว้ให้พร้อม ส่งใจไปอียิปต์รัวๆ ให้ชีคว้ามงที่ 3 กลับมานอนกอดให้ชื่นใจกันเถอะค่ะ แล้ววันนี้แอดมินจะเล่าเรื่องพีคให้ฟังเรื่องหนึ่งนะจ๊ะ ก่อนที่ชีวาเนสซ่าจะเก็บกระเป๋าบินลัดฟ้าไปอียิปต์เนี่ย ก่อนหน้านี้นางมีภารกิจระดับชาติขั้นแทรก ที่ทำให้หลายคนต้องขยี้ตาดูอีกที ในพิธีเปิดซีเกมส์ที่ 33 ที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพนี่เอง งานนี้ชีรับบทนางแบก ไม่ใช่แบกปูนนะจ๊ะ แต่เป็นผู้ถือป้ายประเทศนำขบวนนักกีฬาเข้าสู่สนาม และประเทศที่ชีได้รับเกียรติให้ถือป้ายนำทัพก็คือ แทนแทนแทน กัมพูชาจ้าแม่ เอาสิ ช็อตนี้ทำให้หลายคนกลั้นหายใจกันทั้งบาง นึกภาพตามสถานการณ์ในโลกโซเชียลที่ชาวเน็ตสองฝั่งโขงเขาหยุมหัวตีกันฉ่ำมงมาตลอด แต่งานนี้วานเนสซ่าของเราคือมืออาชีพตัวแม่ เดินออกมาด้วยท่วงท่าที่สง่างามระดับควีน ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส สายตามุ่งมั่น ถือป้ายชื่อประเทศเพื่อนบ้านเดินนำขบวนพาเหรดเข้าสนามราชมังคลาแบบสับๆ แบบไม่สนดราม่าใด ๆ เลย นางทำหน้าที่ได้สมเกียรติสุดๆ คือถ้าไม่บอกเป็นสาวไทย นึกว่าทูตสันตวไมตรีมาเอง รัศมีจับมาก เดินตัวตรง หลังตึง หน้าเฉิด ยิ้มสยามแจกความสดใสไปหนึ่งกลุ่ม เป็นภาพที่ดูแล้วสบายตา สบายใจ เหมือนนางฟ้ามาโปรดสัตว์ เอ้ย โปรดมิตรภาพให้เบ่งบาน แล้วจุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ที่ต้องขออวยยศให้ดังไปถึงดาวอังคารก็คือคนดูในสนามราชมังคลากีฬาสถานนี่แหละค่ะคุณขา ต้องกราบหัวใจพี่น้องไทยงามงามสัก3ที เพราะทุกคนคือผู้ดีมากเวอร์ ลืมภาพเกรียนคีย์บอร์ดที่ฟาดงวงฟาดงากันในเน็ตไปได้เลย บรรยากาศในสนามคือผู้ดีตีนแดงสุดๆ ไม่มีเสียงโห่ไล่ ไม่มีเสียงฮาป่า หรือการตะโกนด่าทอใดๆ ให้ระคายหูเลยแม้แต่นิดเดียว บรรยากาศเต็มไปด้วยการให้เกียรติ มีแต่เสียงปรบมือต้อนรับและให้กำลังใจ ซึ่งมันแสดงให้เห็นสปิริตเจ้าภาพที่ดีเวอร์วังอลังการ เป็นภาพที่น่ารักมาก เหมือนเราแยกแยะได้ชัดเจนว่ากีฬาคือกีฬา มิตรภาพคือมิตรภาพ ส่วนเรื่องดราม่าในเน็ตก็พักไว้ก่อน คือคนไทยเราแยกแยะเก่ง เป็นปลื้มมาก ลองจินตนาการดูสิคะ ช่วงจังหวะที่ป้ายกัมพูชาเคลื่อนผ่าน ถ้าเป็นคนใจแคบคงโห่รับไปแล้ว แต่นี่คนไทยเราใจกว้างดังมหาสมุทร ให้เกียรติทั้งนักกีฬาเพื่อนบ้าน และให้เกียรติทั้งน้องเว้งของเราที่ทำหน้าที่ตรงนั้นด้วย เพราะทุกคนรู้ว่านี่คือหน้าที่ คือเกียรติยศที่ได้รับมอบหมาย ชีวาเนสซ่าเองก็คงใจชื้นขึ้นเยอะ เดินไปยิ้มไป ได้ทำหน้าที่เชื่อมสัมพันธไมตรีแบบสวยๆ ราบรื่นไร้รอยต่อ จบงานนี้บอกเลยว่าได้ใจทั้งคนไทยและคนกัมพูชาไปเต็มๆ นี่แหละค่ะ คุณสมบัติของนางงามระดับโลกของจริง สวย ใจดี มีกาลเทศะ และ strong ในทุกสถานการณ์ ปรบมือรัวๆให้ทั้งชีวาเนซ่าที่ทำหน้าที่ได้เป๊ะปัง และกองเชียร์ไทยในราชมังคลาที่ทำตัวเลอค่าสมเป็นเจ้าภาพระดับอินเตอร์ เลิศคะแนนเต็ม 10 ไม่หักสักคะแนนเดียวค่ะ หลังจากจบภารกิจนางแบก เอ้ย นางงามมิตรภาพในซีเกมส์ไปแบบสวยๆแล้ว คิดว่าชีวาเนสซ่าจะได้พักนอนตีพุงดูซีรีส์อยู่บ้านหรอคะ ฝันไปเถอะค่ะคุณขา เพราะเวลามันกระชั้นชิดเข้ามาหายใจรดต้นคอแล้ว ชีต้องสับสวิชทันที ยิ่งกว่าเปลี่ยนเกียร์รถแข่ง F1 อีก เพราะกำหนดการบินไปอียิปต์คือวันที่ 12 มกราคมนี้แล้ว เหลือเวลาหายใจหายคออีกอึดใจเดียว ตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านน้องเว้งน่าจะกำลังวุ่นวายระดับ 10 ริกเตอร์ โดยเฉพาะมหกรรมการจัดกระเป๋าที่ไม่ใช่แค่การแพ็คเสื้อผ้า แต่มันคือการย้ายบ้านย่อมๆเลยล่ะค่ะ ต้องเข้าใจธรรมชาติของเวที Miss Intercontinental ก่อนนะคะคุณขา เวทีนี้ประกวดกันยาวนาน มาราธอนยิ่งกว่าวิ่งไตรอะธลอน กิจกรรมแน่นเอียดตั้งแต่เช้ายันหมด แล้วนางงามไทยเราขึ้นชื่อว่า prop แน่น จะให้ขนไปแค่ 2-3 ใบเหมือนไปเที่ยวเชียงใหม่ไม่ได้เด็ดขาด งานนี้ต้องมีกระเป๋ายักษ์ขั้นต่ำ 5-6 ใบขึ้นไปแน่นอน ลองนึกภาพตามนะคะ ชุดราตรีหลัด ชุดราตรีสำรอง ชุดซ้อมเดิน ชุดกินข้าวเช้า ชุดจิบชาบ่าย ชุดดินเนอร์หรู ชุดว่ายน้ำ one piece two piece ชุดไปทะเลทะเลทราย ชุดกันหนาวเผื่อแอร์เย็น แล้วไหนจะรองเท้าส้นสูงอีก 18 คู่ เครื่องประดับเพชรพลอยวิบวับที่ต้อง match กับทุกชุด คือแค่คิดก็ปวดหลังแทนแล้ว ไม่รู้ว่าต้องจ้างรถ10ล้อขนไปสนามบินหรือเปล่า แล้วที่น่าแซวสุดๆ คือ skill วิศวะของชีวาเนซ่านี่แหละค่ะคุณขา เชื่อว่าตอนจัดกระเป๋าชีคงไม่ได้ยัดยัดลงไปแบบเราๆแน่ ระดับนี้ต้องมีการคำนวณพื้นที่จัดวาง หรือ Space Optimization ตามหลักวิศวกรรมชัวร์วางรองเท้าตรงไหนให้รับน้ำหนักสมดุล ชุดราตรีต้องม้วนองศาไหนถึงจะไม่ยับ หรืออาจจะมีการเขียนโปรแกรมคำนวณน้ำหนักกระเป๋าไม่ให้เกิน limit สายการบินด้วยซ้ำ คือชีเป๊ะปังเวอร์วังทุกขั้นตอน และสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับสาวไทยเวลาไปต่างแดน เชื่อเถอะค่ะว่าในซอกลึกสุดของกระเป๋าต้องมีคลังแสงเสบียงอาหารซ่อนอยู่แน่นอน น้ำพริกนรกเอย มาม่าต้มยำกุ้งเอย ยาดมยาอมยาหม่องต้องพร้อม เกิดไปอยู่อียิปต์แล้วเจอแต่อาหารเครื่องเทศหนักๆ ชีอาจจะโหยหารสแซ่บแบบไทยเอาไว้เติมพลังสู้ศึกก็ได้ ใครจะไปรู้ ส่วนเรื่องความพร้อมทางใจบอกเลยว่าแฟนคลับหายห่วง เพราะนอกจากจะเตรียมตัวมาดีแล้ว ดูทรงแล้วชีน่าจะแอบไปมูเตลูมาชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันแน่ๆ แหมก็เวทีนี้ไทยเราลุ้นมงสามกันตัวโก่ง ความกดดันมันมหาศาล จะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ เฮงด้วยต้องมา ไม่รู้ว่าไปขอกำลังใจจากวัดไหนมาบ้าง แต่เชื่อว่าเหล่าเทพเทวดาประจำกองประกวดต้องเอ็นดูชีแน่นอน เตรียมตัวเห็นมีมตลกตลกน่ารักน่ารักของชีวาเนสซ่าตอนเก็บตัวได้เลยค่ะ เพราะถึงหน้าจะดูอินเตอร์ แต่จริตความโก๊ะกังและความฮาแบบธรรมชาติของชี น่าจะหลุดออกมาให้เราได้ขำกันแน่นอน ดังนั้นวันที่ 12 มกราคมนี้ เวลา 06.00 น นัดรวมพลคนรักเว้งที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะคะ ใครว่างต้องไป ไปช่วยกันส่งเสียงเชียร์ให้สนามบินแตก ให้ฝรั่งงงว่านี่นางงามหรือซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ไปช่วยกันส่งพลังงานบวก ให้ชีหอบเอาความมั่นใจใส่กระเป๋าใบที่ 10 บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปคว้ามงที่อียิปต์ งานนี้แม่ ๆ ต้องเตรียมคอให้พร้อม เตรียมป้ายไฟให้พรึบ ส่งลูกสาวขึ้นเครื่องแบบยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าไทยแลนด์ปีนี้ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มากู้เอกราช เอ้ย มากู้มงกุฎคืน เตรียมตัวกรี๊ดหน้าจอรอเชียร์ยาวๆได้เลยค่ะคุณขา